สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคมนะครับ 2565 ครับจากเวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับก็ยังเป็นการจัดการแข่งขันในระบบปิดอีกเช่นเคยนะครับมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ก็ไม่มีมวยรอบปูนเสือนะครับเป็นมวยไทย7สีล้วนๆเลยนะครับทั้ง4คู่เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปดูกันที่คู่ที่1เลยนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเจริญเงินบูรณามวยไทยนะครับพบกับเพชรตรีสิทธิ์เจ๊แดงครับในพิกัดน้ำหนัก112ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนนะครับเจริญเงินบูรณามวยไทยนะครับนักชกวัย17ปีครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นมวยซ้ายอาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าเจริญเงินนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวอะนะครับสำหรับเจ้าเจริญเงินรายนี้นะเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกนะครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายบุรณามวยไทยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรตรีสิทธิ์เจ๊แดงครับคู่ชกในวันนี้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ส่วนคู่ชกครับเพชรตรีสิทธิ์เจ๊แดงนะครับนักชกวัย 20 ปีครับจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องครับสำหรับเจ้าเพชรตรีนะครับประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับเป็นมวยขวาครับอาวุธหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับไฟล่าสุดครับที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนเจริญเงินบูรณามวยไทยครับคู่ชกในวันนี้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นการแก้มือล้างตานะก็เคยชกกันมาครั้งหนึ่งนะครับชกกันสนุกดุเดือดมากนะครับผลสุดท้ายครับก็เป็นทางด้านของเจ้าเพชรตรีนะครับที่เอาชนะมาได้ในวันนั้นนะครับวันนี้ก็ยกมาแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะเป็นคู่เปิดหัวรายการเลยนะครับ เจริญเงินบูรณามวยไทยนะครับก็ประเภทอาวุธหนักแรงครับเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรตรีนะครับฝีมือครบเครื่องครับอาวุธหนักแรงนะครับอาวุธหนักแรงกันทั้งคู่นะสำหรับมวยคู่นี้นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือสมองมวยเนี่ยจะอยู่ที่ทางด้านของเจ้าเพชรตรีนะครับส่วนทางด้านเจริญเงินเนี่ยก็จะได้ลูกบู๊ลูกสู้นะครับหัวจิตหัวใจท่าทรหดนะครับสำหรับเจ้าเจริญเงินนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับโดยส่วนตัวครับผมยังชอบไปที่ทางด้านของเจริญเงินบูรณามวยไทยนะต้นๆในจังหวะฝีมืออาจจะเป็นรองหน่อยนะครับแต่ว่าพอบทเบียดกันเข้าไปนะครับทีต่อทีท้ายๆครับผมดูว่ามั่นคงกว่านะครับวันนี้ต้องเป็นฝ่ายที่เดินเปิดเกมนะครับต้องเดินเร็วขึ้นนะครับวันนั้นชกในบ้านของเจ้าเพชรตีนะบรรยากาศที่เวทีเนี่ยถือว่าเป็นรองเลยนะครับวันนี้แก้มือล้างตากันอีกครั้งที่ช่อง7สีนะครับก็ยังชอบไปที่เจริญเงินบูรณามวยไทยครับวันนี้จะอาศัยลูกขยันนะครับเดินบทเดินเบียดนะครับและจะเอาชนะเจ้าเพชรตีสิทธิ์เจ๊แดงครับแก้มือล้างตาได้นะครับเปิดหัวมาในชอบไปที่เจริญเงินบูรณามวยไทยนะครับ มาดูกันที่คู่ที่2ของรายการครับเป็กปตท.ทองทวีนะครับพบกับเพชรเดินดงววันทวีครับในพิกัดน้ำหนัก106ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเป็กปตททองทวีนะครับนักชกวัย17 ปีครับจากจังหวัดยโสธรนะครับก็เป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะครับสำหรับเจ้าเป็กนะประเภทเปิดเกมนะครับปั้มตีวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรสมนึกครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรพนมอัจฉริยประดิษฐ์ครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเพชรเดินดงววันทวีครับนักชกวัย18 ปีนะครับจากจังหวัดชัยภูมินะครับก็เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรเดินดงนะเปิดเกมนะครับขวางหน้าป้ายหน้ายัดไส้อะนะครับบูดุดันนะครับศอกสับตอกฟันอันตรายนะครับแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรเดินดงนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายววันทวีครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรพนมอัจฉริยประดิษฐ์ครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับฟอร์มหลังของทั้งคู่นี่ก็ต่างคนต่างแพ้เพชรพนมมาด้วยกันทั้งคู่นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เข่าเจอเข่านะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เจ้าเพชรเดินดงววันทวีนะ เข่าเจอเข่าครับผมมองว่าเพชรเดินดงเนี่ย แหมได้เปรียบรูปร่างอะนะครับได้สูงได้ยาวนะครับประเภทขวางเสียบขวางแทงนะครับที่ต่อที่โดนตัวโดนเนี่ยใหญ่กว่านะครับมีศอกสลับครับเป็นทีเด็ดนะสำหรับเจ้าเพชรเดินดงนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยอาจจะเป็นรองหน่อยนะครับแต่ว่าชอบไปที่ความใหญ่นะครับชอบไปที่เพชรเดินดงววันทวีครับใหญ่ยาวกว่านะครับขวางหน้าป้ายหน้านะครับทีต่อทีครับวันนี้จะเบียดเอาชนะทางด้านของเจ้าเป็กปตททองทวีไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการครับชอบไปที่เพชรเดินดงววันทวีนะครับ มาดูกันที่คู่ที่3ครับเป็นรองคู่เอกของรายการครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นฟลายเวทนะครับพิกัดน้ำหนัก112ปอนด์ครับของเวทีมวยช่อง7สีนะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับพบกับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับในพิกัดน้ำหนัก112ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับเจ้าของแชมป์นะครับนักชกวัย22ปีนะครับจากจังหวัดพัทลุงครับก็เป็นมวยเข่าครับทางด้านของเพชรบ้านไร่นะวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับในเหนียวหนึบนะครับสูงยาวนะครับวันนี้จะได้เปรียบนะครับในเรื่องของรูปร่างนะครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะสำหรับเจ้าเพชรบ้านไร่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนคู่ชกครับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับนักชกวัย 22 ปีนะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับสำหรับเจ้าทัพทิมทองนะครับดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกแรงเลยนะครับอาวุธหลากหลายครับหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยดีนะครับสำหรับเจ้าทัพทิมทองนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนเพชรซิงเกิลกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็มวยเข่ากับมวยฝีมือเลยนะครับก็ต้องวัดกันที่นอกกับในที่ต้นๆนะครับจังหวะฝีมือก็ต้องอยู่ที่เจ้าทัพทิมทองนะครับไปปลายครับประเภทเข่าในปั้มรัดฟัดตีนะครับก็ต้องอยู่ที่เพชรบ้านไร่นะครับอยู่ที่ใครครับจะอยู่ในเกมของตัวเองได้มากที่สุดนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับ รูปร่างช่วงชกนะครับก็ต้องอยู่ที่เพชรบ้านไร่นะครับจะได้สูงได้ยาวกว่านะครับหลักเหลี่ยมฝีมือสมองมวยก็ต้องอยู่ที่เจ้าทัพทิมทองนะครับเบียดนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับโดยส่วนตัวครับผมยังชอบไปที่มวยฝีมือแล้วกันนะครับชอบไปที่เจ้าทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับต้นๆครับจังหวะฝีมือดีกว่านะครับต้นๆไปก่อนแน่นอนนะครับช่วงหลังๆก็สภาพร่างกายดีมากนะดูว่าครบเครื่องหลากหลายกว่านะครับมีหมัดมีศอกครับเป็นทีเด็ดนะครับมีลูกเก๋าครับวันนี้ถ้าหนีวงในได้เนี่ยผมมองว่าที่เหลือนี่ดูดีกว่าเลยนะครับชอบไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับอาวุธหลากหลายกว่าครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินไปได้นะครับคู่รองของรายการครับออกชอบไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ มาดูกันที่คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรทองหล่อโจนูโวนะครับพบกับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับในพิกัดน้ำหนัก133ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเพชรทองหล่อโจนูโวนะครับหรือว่าเบิกบานโจนูโวนะครับนักชกวัย22ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าเบิกบานนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหมัดศอกแรงวงในก็มีขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอันสุขุมวิทนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนคัมพีเทวดานายกเอกอ้างลิ่มครับที่อตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนคู่ชกครับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ครับนักชกวัย27ปีครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสำหรับทางด้านของสองคมนะประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับหมัดศอกอันตรายนะครับเป็นมวยที่มีนาทีทองนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเกมครับสำหรับทางด้านของสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับหรือว่าเดิมๆก็คือสองคมศักดิ์หอมสินเดิมนะครับ ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกยกที่3ครับให้กับกิ่งซางเล็กต่อหลัก2นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ซ้ายกับขวานะอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับหลุดหลวมเนี่ยมีสิทธิ์ร่วงได้ตลอดเวลาเลยนะครับโดยเฉพาะทางด้านของสองคมเนี่ยต้นๆนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับโดยส่วนตัวครับผมชอบไปที่ทางด้านของเพชรทองหล่อนะหรือว่าเจ้าเบิกบานโจนูโวครับ ชอบมวยซ้ายนะจังหวะฝีมือนะครับมองว่าครบเครื่องกว่านะครับขวางเสียบขวางแทงนะครับวงนอกเตะต่อยรุนแรงนะครับมีนอกมีในนะครับอาวุธดูว่าครบเครื่องหลากหลายกว่านะครับช่วงหลังๆก็ร่างกายก็เริ่มดีขึ้นนะครับท้ายๆครับทีต่อทีนะครับการยืนระยะนะครับผมดูว่ามั่นคงกว่านะครับแต่ว่าต้นๆครับต้องบล็อกหมัดบล็อกศอกของสองคมให้ดีๆนะครับไม่นับไม่น็อกไปก่อนนะครับท้ายๆครับผมดูว่าการยืนระยะนะครับดูจะดูดีกว่านะครับ ชอบไปที่เพชรทองหล่อโจนูโวครับหรือว่าเบิกบานโจนูโวครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดนะครับตัวเดียวเน้นๆเลยนะยังชอบไปที่เพชรทองหล่อนะหรือว่าเบิกบานโจนูโวนะครับมองว่ามีอาวุธครบเครื่องกว่านะครับเป็นมวยซ้ายด้วยนะครับมีนอกมีในนะครับช่วงหลังๆก็สภาพร่างกายดีมากนะครับทีต่อทีได้ท้ายนะครับดูว่ามั่นคงกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ไปได้นะครับชอบตัวเดียวนะครับชอบที่สุดเลยครับชอบไปที่เพชรทองหล่อโจนูโวนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์เบื้องต้นครับรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับจากเวทีมวยช่อง7สีนะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ